ครับ สวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็คือไปเดินชมบรรยากาศในหอจตุรพักตร์ แล้วก็บูธต่างๆ นะครับ ของทางมหาลัยขอนแก่นเพิ่นจัดไว้นะ คน เพราะว่าศูนย์งานราชการต่างๆ เพิ่นจัดงานจัดบูธนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ทีนี้ย่างมาอีกมุมหนึ่ง ด้านทางทิศใต้ของหอจตุรมุขเนาะ ออกมา โอ้ แฮ่งเห็นงามๆ ครับ จุดแต่ละจุดแต่ละบูธนะครับ บูธที่เขาเจ้าจัดไว้นี่สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้ก็คือศูนย์เรียนรู้นะ ศูนย์เรียนรู้ยางพาราขอนแก่นนะ จุดนี้นะ เพิ่นก็จัดสวยงามนะครับ มีหลายๆ บูธนะพี่น้อง หลายๆ บูธ เดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิพาย่างติดตามมา บูธใดแน่นะครับนะ ครับ ผมมาสะดุดตาอยู่จุดนี้นะครับ เป็นกระบอกไม้ไผ่ ลำไม้ไผ่เฮาไหม ตัดทุกอย่างเป็นลำไม้ไผ่เบิดไหมครับ แล้วเอาเพาะผักลงในน้ำถ้วยแม่นบ่ แล้วในน้ำ ในลำไม้ไผ่อาจสิมีน้ำนะครับ มีน้ำ อาจสิมีน้ำขังอยู่ด้านในนี่เห็นบ่ ในน้ำมันมีขังอยู่ใน ก็น้ำมันสิซึมขึ้นมา ดูดขึ้นมานะครับ เป็นสลัดเนาะ สวยงามมากนะครับ โอ้ เริ่มเหี่ยวแล้ว แดด มันแดดจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ ครับ บูธต่อมานะครับ บูธต่อมานะครับ จากบูธการยางนะครับ แล้วก็มาช่วงกรมวิชาการเกษตรครับ กรมวิชาการเกษตรนะครับ อยู่จุดนี้คือกันครับ ตรงกลางๆ จตุรพักตร์นี่แหละนะครับ จตุรมุขนี่แหละนะครับ ตรงนี้แหละครับ ออกมาคือกัน ติดๆ กันอยู่โซนเดียวกัน อยู่รอบๆ นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนอาหารเครื่องดื่มนะครับ อาหารการกินย่างยาวอาลาดอาลาดเลยครับ ของขายเยอะมากนะครับ จุดนี้รู้สึกว่าโดดเด่นในเรื่องผลไม้นะครับ
ท่านใดที่พบเห็นกุญแจฮอนด้าสีแดง มีกระดิ่ง ให้นำมาคืนที่หน้าศูนย์แพทย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ซุ้มสิเข้าไปชมงานนะครับ ชมงานการเกษตร เอ้า มื้อนี้พอดีครับ Winya กับเกี่ยวกับเกษตรนะครับ คือว่าตั้งแต่มหาลัยขอนแก่นเพิ่นไปฝึกอบรม ฝึกสอนในเรื่องการเกษตร เรื่องทำปุ๋ยเคมี ทำปุ๋ยชีวภาพต่างๆ น้ำ ปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆ เกี่ยวกับเกษตร เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในนะครับ เป็นจั่งใดแน่ ไป ย่างเข้าไปชมบรรยากาศในกรมการเกษตรนะครับ ขอนแก่นนะครับ ไปเข้าไปเตรียมเบิ่ง โอ้ย เป็นจั่งใดอ่ะ โอ้ย วุ่นแรงแล้วนะ เตรียมงานอยู่จักเดือนพี่น้อง ลองคิดเบิ่งว่าสิเตรียมงานอยู่จักเดือนนะครับ เอ้า จุดตั้งแต่เริ่มย่างเข้าไปนี่นะครับ เริ่มเข้าไปในบูธ นี่ ต้นมะระขี้นกด้วยนี่ โอ้ มะระอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้โดนปานใด มันจึงขึ้นขนาดนี้ ผมว่าเพิ่นสิเอาไว้โชว์อยู่ตลอดเลยเนาะ นะครับ นี่ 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 ครับ อ่ะ อ้อย พันธุ์อ้อย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดพันธุ์อ้อยพันธุ์ใดนี่ เดี๋ยวพันธุ์อ้อยพันธุ์ใด เดี๋ยวอ่านเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ พันธุ์อ้อยเพิ่นเพาะไว้ เพาะกล้าไว้ โอ้ สุดยอดนะ นะครับ นี่พี่น้องเนี่ย คันเฮามากรมการเกษตรเนี่ย เฮาต้องมาศึกษาเบิ่งเรื่องอ้อย พันธุ์ใดงามบ่งาม โอ้ย พี่น้อง เอานี่มาเบิ่งก็มาเบิ่งนำกัน นี่ เพิ่นเพาะในกระถางเนี่ย อ้อยพันธุ์ใดนี่ ไปเบิ่งนี่ นี่ ปูด โอ้ มัน 4-5 เมตร ปกติความสูง 5-6 เมตรนะครับ มันคือบ่ล้มอะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าบ่ม่วน ขออภัยนะครับ นี่ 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 อ้อยที่เพาะไว้นี่พี่น้อง เดี๋ยวอ้อยพันธุ์ไหน อ้อยโคลน นี่ โคลน โคลน KKKO 07 นะครับ นี่นะครับ มาอ่านเบิ่งพี่น้อง อ้าว อายุ 4 เดือน ปาดทีโธ่ อ้อย 4 เดือน แม่นบ่ ระวังจุดนั้น จุดนั้น 4 เดือน ระยะเก็บเกี่ยว มีบอกเบิดพี่น้อง เอา ศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะครับ ศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะครับ เอา หันมาด้านนี้ ด้านขวามือ เป็นพืชผักสวนครัวของเราที่ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเบิดเดินเบิ่งสองบูธก็บ่แฮงแล้วพี่น้อง โพดโพแท้เพีย อ่ะ การตกแต่งสวยงามนะครับ บริเวณ โอ้ พื้นฐานนะครับ บ่อกำเนิดแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม อีหยังนี่เนี่ย เพิ่นอยู่ไสเนี่ย พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ แฮ่งเที่ยวชมแฮ่งเห็นคักครับ สุดยอด
พร้อมๆ กันค่ะ เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนะคะ และเป็นการ
ปาด หมากถั่วดิน
กรมวิชาการเกษตร
เปิดตีโถ
เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆ กัน
ตัวนี้ยังนี่ พี่น้อง ขึ้นฉ่ายบ่
ขออนุญาตเริ่ม
หัว <laughs> สองหัว สองสั้น สามสั้น ครับ กรมการเกษตรเพิ่นกำลังเปิดงานนะครับ เป็นทางการแล้ว วันนี้เปิดงานเนาะ
ขออนุญาตเริ่มนับที่เลข 5 ไว้ได้ไหม
บวบเบิบปาด พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ
กรรไกรอยู่ไหนครับ กรรไกร
เครสเนี่ย ต้นเคฟติ เครป เคฟ โอ้ย ชื่ออ่านยากให้พี่น้อง มาเบิ่ง โอ้ย เอา เป็นจังใดพี่น้อง เขามาชมแล้ว กรมการเกษตร กรมการเกษตร เฮาเขามาศึกษาเรียนรู้เด้เพิ่น อยู่นำเพิ่นเนี่ย โอ้ย สลัด ปลูกแบบใด ปลูกในดิน เดินท่อน้ำ บ่ต้องเฮ็ดหลาย ปลูกในพื้นนี่สิก็พอแฮงแล้วนี่ อุ้ย สุดยอด
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเรานะคะ เราจะเป็นพิธีตัดริบบิ้นค่ะ ดิฉันจะนำทุกๆ ท่านนะคะ นับถอยหลังไปพร้อมๆ กันค่ะ เพื่อความพร้อมเพรียงและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ รวมพลังของพวกเราชาวกรมวิชาการเกษตรค่ะ
สุดยอด
ดิฉันจะ
คะน้าใหญ่ คะน้าอย่างนี้
เริ่มนับถอยหลัง
คะน้าแนวนี้ใหญ่ ต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะเปิดงานครับ
ของเราในวันนี้นะคะ
หมากหยัง
เราจะใช้วิธีการตัดริบบิ้นค่ะ
หมากต้น
ดิฉันจะให้สัญญาณนับถอยหลังนะคะ โดยจะขอความร่วมมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมนับถอยหลัง นับถอยหลังนะคะ เริ่มนับถอยหลังที่ 5
ในดินก็จะมีธาตุอาหารด้วย
3 2 1
ครับ นี่โรงหยังพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกัน เกิดมาก็บ่เคยเห็นเทื่อ เอ้า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ เข้าไปเบิ่ง กึ๊บ มีหยังแหน่ โอ้ย มีหยังแหน่พี่น้อง สุดยอดนะครับ เนี่ย เพิ่นการศึกษาเรียนรู้ การเพิ่นเฮ็ดมาให้เฮาคน ให้คนมาเรียนรู้เนาะ นำปฏิบัติเฮ็ดขายอยู่ปี ขายได้ครับจั่งซี้ครับ อู้ สุดยอด กรมวิชาการเกษตร โอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง มีฮอดพืช ฮอดผัก ฮอดข้าว บาดเอาไปเบิ่ง มีหยังแหน่ ปาดที่ตัวประดับประดา เอ้า ขอเรียนเชิญพี่น้อง ชาวจังหวัดขอนแก่น ชาวพี่น้องใกล้เคียงเด้อนะครับ มาชมบรรยากาศของงานเกษตรเมืองขอนแก่นนะครับ โอ้ พันธุ์ข้าวมีพันธุ์ใดแน่ คอยติดตามนี่
นะ ทำการเกษตร บางคนคิดไม่ออกนะ มีที่ดินอยู่ คิดไม่ออกนะ คิดไม่ออก พอมาดูกรมการข้าว สมองมัน โอ้โห มันรู้สึกเปิดไปหมดเลยว่า
กรมการข้าว
จากปัญหาเปลี่ยนเป็นปัญญาทันที นี่ฟาง
เบิ่งดูพี่น้อง สุดยอดแท้
มีคุณค่าขึ้นมาทันที
สวยงามอร่ามฉ่ามพี่น้องเอ้ย
ฟางข้าว
เอา ขอเรียนเชิญเด้อครับเด้อ กรมการข้าว กรมการข้าวจัดให้นี่ เบิ่งดูนี่ ปลูกแบบใดคืองาม ดำบ่คือหยังใดนี่ ตกแต่งก็สวยงามแล้ว
เนี่ย ตก
พูดนะ กรมการข้าว โอ้ สุดยอด
ดื่มกาแฟกับภรรยาสวยๆ ที่บ้านก็ทำได้นะ
โอ้โห
เชิญเลยนะครับ
ชม ชม เข้าไปชม เข้าไปชมในนี่นะครับ
ได้เลยนะ
ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตเข้าไปชม ถ่ายทอดให้ประชาชนได้รับทราบรับเห็นนะ
เชิญนะครับ หลายท่าน โอ้โห เดินเข้ามาบอกว่าเจอพญานาคนะ เจอโค เจอกระบือ เจอกระต่ายนะ เจอสารพัดเลยนะครับ
ข้าวดอกมะลิ
ระวังงาช้างมันแทงเด้อ
105
นะครับ เนี่ย
ป๊าด
ช้าง มีงาเลย
มีเบิดพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง
นะครับ
มาเบิ่ง
จากฟางข้าว เชิญเลยนะครับพี่น้องครับนะ
โอ้โห
กรมการข้าววันนี้
สุดยอด สุดยอด
มีเรื่องการใช้เทคโนโลยี
คัน Winya คุย
ทางด้านการเกษตร
มาเบิ่งเอาเอง มาเบิ่งเอาเอง
นะครับ วันนี้มีโดรน
จัดเพื่อประชาชน ให้ประชาชนศึกษาเรียนรู้ได้เบิด
โดรนนี่แหมถ้านะ โดรนนี่เมื่อไหร่จะขึ้นโชว์นะ เมื่อไหร่โดรนขึ้นโชว์อย่าลืมบอกล่ะนะ จะมีโชว์หรือเปล่า โดรน โดรนเพื่อการเกษตร เดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะเลยนะ เป็นการประหยัดแรงงาน เชิญเลยครับพี่น้องครับ เดินเข้ามาเลยครับ
แม้แต่ฟางนะครับ ก็ยัง
จะติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ เดี๋ยว
ฟางนะครับ นี่ฟาง
ลมตก ท่านก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆ นะครับ ถ่ายรูปรวงข้าว หุ่นฟางข้าววันนี้กระบือนะ สวยงามมาก เป่าแคนด้วย
เห็นไหมฮะ
เป็นการสร้างสรรค์สร้างมูลค่า
แสดงว่า
เพื่อเพิ่มผลผลิต
แสดงว่าได้รางวัลหรือยังนี่
กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ท่าน ผอ. สุดคนึงนะ พุ่มชัยนะครับ ซึ่งท่าน ผอ. ได้
ไป
นะครับ จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นก็ได้จัด
เบิ่งแน่
นะ นิทรรศการ
พี่น้อง
สวยงามเลยทีเดียว
นี่แหละ
มี
งานเกษตรขอนแก่น
ท้องนา
มีหยัง
นะครับ
อลังการ
มีบรรยากาศที่สวยงามนะ ให้เราได้ถ่ายรูป หรือใครมาไม่สะดวกที่จะถ่ายรูป ใช้เจ้าหน้าที่ได้เลย รอบริการอยู่นะครับ วันนี้
สุดยอด
มีสาวสวยคอยถ่ายรูป
Winya พาเที่ยวก็นำสิ่งดีๆ ไปให้พี่น้องติดตาม
นี่บริการทุกอย่าง
โลกใบนี้
อะไรที่เป็นความสุขของพี่น้องประชาชน
อยู่ที่ฝีมือการกระทำ ความคิดและ
จัดให้นะครับ
ความตั้งใจนะครับ
เชิญเลยนะครับ นั่งรับประทาน
สุดยอด ฟางข้าว อาหาร เรามอง
นะครับ กันที่นี่
เรามองว่าเป็นฟางข้าวเผาทิ้งก็คือเผา
นะ
แต่ถ้าเอามาเป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ ทำให้สวยงามก็สวยงาม
สู่ดอกอัญชันนะ เข้ามานี่ก็ทำจากข้าวนะ ทำจากข้าว หลายคนชิมแล้ว
มีโดรนนะครับ โดรนบินเพื่อการเกษตรนะครับ
เรียกว่ากำลังลงตัว
โอ้ย ตั้งแต่
เพราะว่าเรา
ประตูเข้าพี่น้อง
ได้ยีสต์
มันยังเป็นห่วงเขา
รสชาติได้กำลังดีนะ ไม่มีแอลกอฮอล์มากนะครับ นิดเดียว
นี่คืออะไรนี่
นะครับ นิดเดียว อร่อย ลองนั่งทาน ซื้อไปแช่ตู้เย็นนะ เก็บไว้ เช้าก่อนดื่มกาแฟก็ทานข้าวหมากนะ เพื่อดีท็อกซ์นะครับ ให้ระบบลำไส้มัน
สุดยอด
ขับถ่ายนะครับ ขับถ่ายได้ดี เชิญเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดที่มาแล้วนะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญ
เฮ็ดสวยงาม
เดินเข้ามาที่กรมการข้าวนะฮะ วันนี้นิทรรศการวิชาการ โดยเฉพาะสายพันธุ์ของข้าวมีมากมาย
นะครับ ผมว่า
นะครับ
ย่างเที่ยวรอบ
เกี่ยวกับเรื่อง
รอบงานนี่เบิดมื้อก็บ่ทั่วพี่น้อง
เกี่ยวกับเรื่องของ
แค่สองบูธของกรมการข้าวของ
นะครับ คุณภาพ
กรมการเกษตร
เรื่องของการป้องกัน
ต่างๆ บูธต่างๆ นะครับ
ข้าว
แค่นี้ก็เกือบสิเบิดมื้อแล้ว
ข้าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
สินค้าก็วางไว้
กข 18 กข 20
เจ้า อ่ะ นะ บ่ว่ากัน
โอ้ กข
ข้าวต่างๆ นะครับ ที่เขาเจ้าโชว์อยู่ตอนนี้
มี
มากมาย
นะครับ มากมาย จะเป็นสันป่าตอง จะเป็นสายพันธุ์ต่างๆ ที่มีการศึกษาวิจัยมาอย่างดีแล้ว เพื่อที่จะเป็นการแนะนำส่งเสริมพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง คลิปนี้
เกษตรกรที่สนใจอยากจะทำนานะครับ ดูซิว่าสายพันธุ์ใด
มัก
เหมาะต่อสภาพโครงสร้างของดินที่เรามี
มาเบิ่ง
นะครับ
มาเบิ่ง เข้ามาติดตาม
หรือถ้ายังไม่มั่นใจก็ติดต่อ
พากันมาเที่ยวงานเบิ่ง
นักวิชาการ
ย่างก่อนมาฮอดแล้วนี่ มาย่างชมบูธต่างๆ
นักวิชาการมากกว่าคน
บ่ว่ากรมการข้าว บ่
คนนั่งอยู่ทั่วไปหมดเลย
ต่างๆ นะครับ มาชมเบิ่งนะครับ
รอให้
สิ่งเหล่านี้
เชิญเลยครับ
เฮาบ่เคยเห็น แต่เฮากลับมาได้ชม ได้ชมคลิป Winya บางท่านบ่ได้มาก็ชมคลิป Winya พาเที่ยวในช่องยูทูบนะครับ
ขออธิบาย
นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเบิ่งนะครับว่า
กรมการข้าว ใส่เสื้อเขียวๆ โลโก้กรมการข้าวนี่สอบถามได้ทุกคน
ผู้ใดเพิ่นบ่ได้มาก็เบิ่งคลิป Winya พาเที่ยวนะครับนะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ ว่าเฮาสิพาพี่น้อง
สนใจทันที
ไปเที่ยวไส ไปเบิ่งหยัง บูธหม่องใดแน่
การทำงาน
นะครับนะ คอยติดตาม อันนี้แค่สองบูธนะครับ มันสิมีจักบูธ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ คลิปต่อไปสิไปถ่ายหม่องใดให้พี่น้องเบิ่งครับผมนะ คลิปหน้าเฮาเจอกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมาเที่ยวชมเบิ่งงานเกษตรขอนแก่น
เวทีสวยๆ
จัดได้ยิ่งใหญ่ ทำได้ดีที่สุด ทำได้น่ามาเที่ยวชมที่สุด มาศึกษาเรียนรู้ได้ดีที่สุด ฟางซื่อๆ ก็ยังเฮ็ดได้งามขนาดนี้
ความสวยความงามนะ การ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ใช้
พี่น้อง
ข้าว
ผม Winya พาเที่ยว
นะครับ ส่วนของข้าวมา
มันมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ
ก็มีด้วยนะครับ สวัสดีครับ มีด้วย